เฮ้ยพี่
อะไรอ่ะ
แต่เด็กคนนี้ผมเห็นเลือดเต็มหน้าเลยนะ
เลือดเต็มหน้า แต่งหน้ามั้งเด็กเขาแต่งหน้ามั้งอุ้ยเดี๋ยวนี้เด็กเขาแต่งหน้าจัดจะตายเชื่อพี่
โอ้ช่วยได้เยอะมากพี่ผมขออะไรอย่างผมไม่ไหวแล้วผมขอกลับบ้าน
อะไรครับปั๊ม ไม่ปั๊มจะบ้าแล้วปั๊มเดี๋ยวก่อนไม่ออกแล้วพี่ตายเราลงทุนไปกับปั๊มเยอะเลยเอา
ไม่เอาพี่
standby พวกเราอยู่ตรงนี้
ไม่
จะไปไหนดูเนี่ยต้องร้อนลงทุนไปขนาดไหนเนี่ยMV ปั๊มเขา
เด็กน้อยเอ๋ย เจ้าฝันเจ้าใฝ่ ฝันถึงสิ่งใด บ้างนะ หนูหนูเอ๋ยหนูน้อย ขอถามหนูหน่อย ได้ไหม หนูใฝ่หนูฝันอยากเป็นอะไรเมื่อหนูโตใหญ่ สิ่งไหน ที่อยากเป็น
ตอนไม่สบา
ขอให้หนูได้เป็นหมอขอให้สมดังใจ
ย หนูจะเป็นคุณครูสมที่หนูตั้งใจ
ขอให้เป็นคุณครูสมที่หนูตั้งใจ
พี่เปา
จ้า
นั่งบนรถถังที่คันใหญ่ๆ
ขอให้ได้เป็นทหารที่กล้าหาญชาญชัย
หนูจะเป็นพยาบาลคอยดูแลคนไข้
ขอให้เป็นพยาบาลพูดหวานจับใจ
หนูจะเป็นตำรวจเป็นผู้หมวดจับผู้ร้าย
ขอให้เป็นตำรวจเป็นผู้หมวดมือไว้ ไม่ว่าใครจะเป็นอะไรอยากเป็นสิ่งใดขอให้สมดังใจได้เป็นดังฝันแต่มีอีกอย่างที่สำคัญ เหนือสิ่งใดนั้นคือเป็นคนดี ถ้าโตขึ้นไปหนูเป็นคนดี หนูจะมีแต่คนรักใครทำสิ่งใด คิดอะไรก็จะได้ดังใจ เสมอ ดวงดาวสายรุ้งจะเป็นเพื่อนเราความง้อยเหงาก็ไม่เจอเธอเป็นคนดีคนดีไม่เออทำดีเสมอไม่ว่าหนูจะเป็นอะไร
หนูโตขึ้นไปอยากเป็นคนดีหนูอยากมีแต่คนรักใคร ทำสิ่งใด คิดอะไรก็จะได้ดังใจ เสมอ ดวงดาวสายรุ้งจะเป็นเพื่อนเราความน้อยเหงาก็ไม่เจอเจอเป็นคนดีของดีนะ
ทำดีเสมอ ตลอดไป เอาตัวเสียงให้กับเด็กๆหน่อยแล้ว ถ้าโตขึ้นไปหนูเป็นคนดี หนูจะมีแต่คนรักใคร ทำสิ่งใด คิดอะไรก็จะได้ดังใจ เสมอ ดวงดาวสายรุ้งจะเป็นเพื่อนเราความเหงาเหงาก็ไม่เจอเจอเป็นคนดีคนดีไว้ทำดีเสมอ ตลอดไป
โตขึ้นไปได้เป็นคนดี หนูจะมีแต่คนรักใครทำสิ่งใด คิดอะไรก็จะได้ดังใจ เสมอ ความน้อยเหงาก็ไม่เจอเจอเป็นคนดีคนดี ทำดีเสมอ ตลอดไป
หนูโตขึ้นไปได้เป็นคนดี หนูจะมีแต่คนรักใคร
ทำสิ่งใด คิดอะไรก็จะได้ดังใจ
เสมอ ดวงดาวสายรุ้งจะเป็นเพื่อนเราความเหงาเหงาก็ไม่เจอเจอเป็นคนดีคนดีไม่ ทำดีเสมอ ตลอดไป
ป๊อปเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นหายใจลึกๆร้องเพลงอะไรมันมี ad-lib เยอะจังร้อง อยู่ในคิวเลย
ก็เมื่อกี้ผมเห็นนะ
เห็นอะไร
เห็นอะไรเหรอจ๊ะน้องปั๊มจ๋า น้องปั๊มเห็นอะไรเหรอ
มุกอะไรของเขาเด็กคนนี้
เป็นอะไร